แซ่บ
สวยเลย
อืม
นะสด
อืม สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วจ้าพ่อพี่น้องจ้าคลิปนี้พาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันอีกแล้วพ่อพี่น้องจ้ามา มื้อนี้ทำเหลาทะเลเด้อจ้ามีกุ้งปลาหมึกแล้วก็หอยแครงตัวใหญ่ๆนี่
หอยแครงยักษ์
ใหญ่มากฉ่ำมากพ่อพี่น้องจ้ามาลุยกันเลยจ้า อุ้ยเงียบอ่ะ มันเป็นเงียบๆเนาะ <laughs> มาพ่อพี่น้องแซ่บๆนำกัน เอาเลยพี่ฟิล์ม คำแรกขอหนวดปลาหมึกมื้อนี้ปลาหมึกตัวใหญ่มากสดมากพ่อพี่น้องไปย่างตลาดมาเห็นอาหารทะเลสดๆก็เลยไปจัดมาจ้ะ
งาม
ลุยเลย อืม
อืม
มื้อนี้บ่มีขนมจีน เอาแบบ จุกๆ อืม มาแล้วจ้ะพ่อพี่น้องจ้ะแซ่บๆนำกันจ้า ไหน กุ้งสด ความตกตก อืม มันจะมีหอยแครง อือหือ อุ้ย
สดมาก
เอาจริงๆหอยแครงน้องอิ๋วมีน้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มหอยแครง ชิมก่อนจ้ะ อือหือ
เด้นัว
หวาน อร่อย ตัวใหญ่มาก เต็มปากเต็มคำมาก หวานมาก ปลาหมึก ชีวิตช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับพี่น้องจ้ะ พากันกำลังกำลังปั้นช่องอ่าต่อต่อ เว้าได้อยู่บ่
ต่อต่อเว้าบ่ได้
เว้าบ่ได้เนาะ
ต้องเว้าย่อ
แอป แอปต่อต่อหรือว่าแอปแอปติ๊กแอปติ๊ก <laughs> ว่าพี่น้องหลายคนบ่เข้าใจไง
สีดำแอปดำ
แอปติ๊กพ่อพี่น้องจ้ะ เว้าได้อยู่เนาะอยู่ย่านเพื่อนแบบอันเนี้ย
อืม
แอป TikTok อ่ะพ่อพี่น้อง ช่วงนี้บ่ได้มีเอ่อ YouTube กับบ่ค่อยได้แบบมีเอียงว้าวๆเนาะช่วงนี้ก็บ่ได้มีเอียงแบบมากมายจ้ะก็เลยแบบว่าพอได้มีเวลาไปเอ่อหาหาช่องทางอื่น พี่ฟิล์มก็มีการทำในหน้าอย่างแบบนี้ แต่ว่าทำใน TikTok จ้ะช่วงนี้ก็พอได้มีเวลาปั้นแล้วก็เหมือนแบบหาช่องทางในโซเชียลไปอีกหลายๆช่องทางเนาะพี่น้องจ้ะ
แม่นครับ
นั่นแหละนี่
นายหน้ามือใหม่
อืม แต่หอยหวานมาก สดมาก มันตัวใหญ่
สดมาก หอยแครงเลือดบ่
แกงเลือด
อืม จริงๆพี่ฟิล์มก็สะกิดน้องอิ๋วว่า เอาบ่ เอาบ่หอยแครงใหญ่เอาบ่
มันตัวใหญ่ดีเนาะ
แม่นโดนๆมาเด้
นานๆอืมบ่ค่อยเห็นมา
โดนๆมา
ตลาดทางบ้านอยู่อ่ะอืม
โอ้หนวดปลาหมึก
เนาะ อืม อืมเอาเลย อืม กินบ่ปากบ่ว่า
แซ่บ
เผ็ดเนี่ย
อืม บ่ บ่เผ็ด
เพราะน้องอิ๋วมือเนี่ยพยายามตำบะเผ็ดให้พี่ฟิล์มเลยอ่ะเช่นน่ะ อืมเอามึง กุ้ง อืม พี่ฟิล์มต่อให้บะเผ็ดก็มีเหือด้วยจ้ะ
เวลากินอิหยังแซ่บๆมันสิมักออกหน้าเหงื่อ
ขนาดหอยแครงค่ะพ่อพี่น้องจ๋า
ส่ำกำปั้นเลยเนาะ
ใหญ่มากเหลือไว้หน่วยนึงยังบ่ได้แกะเอามาแกะบันพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แกะง่ายอยู่
แกะแกะได้บ่ล่ะ
อุ้ย
เด้
อืม
อืม
อู้ อืม
แข็งเลือด
แบบนี้เลย
ช่ำๆ
ช้ำๆ
<laughs>
เอาเลยนะ
เอาเลยสดเลย
เอาน้ำตำนี่แหละจ้ะ ขออนุญาตโซยแซ่บๆ
สวยเลย
อืม
นะสด นัวเนาะ เป็นแต่นัว
อืมเอามา แซ่บเลย
อืม
สดอ่ะ กุ้งอ่ะ กุ้งก็คือสดเหมือนกันจ้ะ
อืม
สดเลยไหม หวาน
อืม
อืม
นัวครับ
ปลาหมึก โอ้ยน้องอิ๋วหามากินหนวด สุดใจ แซ่บนะ
แซ่บ
บอกว่าบ่แซ่บบ่ได้มั้ง
<laughs> กินเงียบๆนี่แซ่บ บ่ได้ให้เด้อพ่อแม่พี่น้อง
คือแซ่บอยู่บ่
<laughs> แซ่บอยู่ อุ้ย
อืม สองตัวเลย ช่ำๆใช่
กุ้ง
เต็มปากเต็มคำเลยจ้า
สีสีสดหอยแครงต่อ
เอาเลย
ตัวบางหันนี่นัวคัก
อืม นัวแบบใด
นัว
นัวแบบแซ่บใช่ไหม
แซ่บเลยแหละ
บ่ได้นัวแบบตุตุ
อือฮึ
โอ้ยจับบ่ได้อ่ะ น่าจะบ่ได้ อ่านี่จ้ะสองตัว
อืม
อืม หอน ตำเองด้วยจ้ะ มันสดมาก แบบนี้จ้า อืม ผักสลัดขมมื้อนี้เนาะ
แม่นอยู่
ไม่อย่างมันจังขมบ่พี่น้องที่จริงมันบ่ควรขมนะหรือว่าเป็นเพราะว่า
น้ำบ่ถึงบ่
น้ำบ่ถึง ไอ้แม่หอย
รส
พี่อยู่ข้างล่างพี่จะหอย ตัวใหญ่
อืม
หวานมาก
อืม
นานๆทีสิมีตัวใหญ่มา เห็นอยู่ภาคใต้แบบนี้อ่ะหอยแครงสดๆกับบ่ได้ค่อยสิมีเด้พ่อพี่น้องนานๆทีสิมาได้แต่ตัวใหญ่ๆส่วนมากมีแต่ตัวน้อยๆหรือบางที่ก็บ่มีเลยทางบ้านของอิ๋ว งงเหมือนกันทั้งที่อยู่ภาคใต้ เอาก่อนปลาหมึกก็เหมือนกันจ้ะ ไม่ได้มีตลอดเหมือนกัน
หรือว่าเป็นยามเพิ่นบ่เนาะ
งานนานๆที่สิมาช่วงนี้แหละเพิ่งสิมีเริ่มมีปลาหมึกขึ้นมา ปกติบ่มีเลย แต่กุ้ง มีตลอดเพราะว่าเพื่อนเลี้ยง
ให้เขาช่าง
เพื่อนเลี้ยงอืมเป็นเลี้ยงเอา เนี่ยมันคือบ่เลี้ยงปลาหมึกอ่ะ
เลี้ยงยากบ่
เลี้ยงบ่ได้มั้ง เลี้ยงยาก เอาสู้ๆพี่พี่ เผ็ดปะ เผ็ดบะ
บ่เดะแซ่บบ่ได้เผ็ด
นัวเผ็ด ไม่อยู่ทำบ่เผ็ดเลย
กินเผ็ดเก่ง
จริงๆรู้สึกว่ามื้อนี้ใส่พริกเยอะมากน้ำจนแดงเลยจ้ะ แต่ว่าบ่เผ็ดไม่มีบักเผ็ดบ่เผ็ด อ่ะ สู้ๆพี่ฟิล์มอ่ะวันนี้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มกับซีพากันกินต่อจนมืดสุดแล้วจ้ะเหลือหน่อยนึงละ
แม่นครับ
สดกันปุละคำสองคำอยากจะบอกว่านัวมากมื้อนี้บวกกับเอ่อมีหอยแครงน้ำเนาะน้ำหอยแครงคือมันนัวแห้งแบบน้องตำอย่างก็ตามถ้าเกิดว่าใส่หอยแครงลงไปน้องอิ๋วบอกเลยว่าเพิ่มความนัวอีก
แม่นน้ำนัว
สิบเปอร์เซ็นต์ อีก ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละ
บวกกับผงนัว
<laughs> อันนี้ขาดไปได้อยู่แล้วอ่ะพี่ฟิล์มลาไปพี่น้องก็แล้วกันด้วยจ้าคลิปนี้ก็ได้พาพี่น้องมาแซ่บๆเนาะ
แม่น เอาครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปนำเด้อครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า